โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นรถแปลกๆคันหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้า Subaru BRAT นั่นเองนะครับผมเป็นรถกระบะนะครับจากค่าย Subaru นะครับ เออผมก็เพิ่งรู้ว่า Subaru เขาก็ทำกระบะเหมือนกันนะครับผมนะเป็นกระบะที่บอกว่าแปลกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีเบาะนั่งอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วยฮะ <laughs> ผมก็งงนะว่ามันมีมาทำไมนะจนผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งจากช่องแซนด์วิชมีเดียนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาษีไก่นะครับเขา อารมณ์ประมาณว่าเมื่อตอนสมัยก่อนเนี่ยสหรัฐเนี่ยเขามีภาษีนำเข้านะครับรถ light truck หรือว่ารถกระบะเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับก็คือรถนำเข้าเนี่ยจะต้องเสียภาษีเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องอะไรนี่แหละนะครับผมเขาก็เลยทำเบาะอย่างนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้คนนั่งจะได้แบบว่าจะได้ไม่เรียกว่าเป็นรถกระบะนะครับผมเออมันก็เลยได้เข้ามาแบบราคาถูกนะครับผมไม่เจอภาษีอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เลยมีที่นั่งแบบนี้สองอันขึ้นมานะครับอ่ะลองนั่งดูนะก็ดู <laughs> เท่ดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะนั่งอาบแดดนะครับผม เออประมาณนี้นะฮะ อ่าและนี่ก็คือรถกระบะนะครับจากค่ายซูบารุนะครับผมเครื่องยนต์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสูบนอนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสูบนอนนะแบบนี้ดูจากทรงแล้วนะครับผมเป็นรถเก่าแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งเก้าแหละ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะทุกคนผมยังไม่เกิดเลยนะครับรถคันนี้นี่เก่ามากนะครับผมแล้วก็ขับสี่ด้วยนะ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์สูบนอนบวกกับขับสี่ด้วยนะครับผม โคตรเฟี้ยวนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมภายใน นี่ไอที่ปรับกระจกยังเป็นแบบหมุนอยู่เลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะทุกคน อ่าเกียร์มีสี่เกียร์นะครับผม มีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ มีแบบมีระบบให้ปรับเป็นขับหน้าแล้วก็ขับสี่ด้วยนะครับผม ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะฮะใครที่ไม่เคยเห็นกระบะจากซูบารุนะครับผมนี่เลยคันนี้เลยนะครับ <laughs> คันนี้จะบอกว่าไม่ได้แรงด้วยนะ รู้สึกว่าแรงม้าจะอยู่ที่หกสิบเก้าแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นิวตันเมตรนะครับ เป็นรถคลัสดีนะครับผมก็คือมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่คือบวกขับขับสี่ด้วยคือแบบเจ๋งดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเอาคันนี้มาแต่งดีกว่าทุกคนผมว่ามาอัปเกรดน่าจะ น่าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับมัน swap เครื่องได้ปะ อุ้ย swap เป็นเครื่องสูบนอนเทอร์โบก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสูบนอนเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรก็ได้นะ แล้วก็โอ้ยรู้สึกว่าจะ swap เป็น เครื่องแฟลตหมดเลยนะครับก็คือเครื่องสูบนอนหมดเลยนะก็คือสี่สูบแถวนอนแล้วก็หกสูบแถวนอนนะครับอ่ะผม swap swap เป็นเครื่องสี่สูบแถวนอน สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบแล้วกันนะครับผมมี swap ละนะครับรับรองว่าแรงแน่นอนนะแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่นะผมอยากจะใส่เป็นยางออฟโรดนะครับผมนะเป็นยางแรลลี่อ่ะทุกคน อ่าแล้วก็เพิ่มขนาดหน้ายางให้มันกว้างขึ้นหน่อยนะครับมันจะได้วิ่งเกาะถนนหน่อยเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนแม็กหน่อยนะครับผม ใส่แม็กขอบสิบหกแล้วกันนะครับกำลังดีนะอ่าใส่กันชนได้นะครับผมหรือว่าเอากันชนออกก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะผมเอาออกดีกว่า <laughs> เท่ดีเท่ดีตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่ร้อยแรงม้านะครับโอ้ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับขับสี่ด้วยมันแน่นอนนะครับผมตอนนี้กระบะซิ่งเราสี่ร้อยแรงม้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งแบบออฟโรดด้วยนะครับผมนี่นี่คือภายใน อ๋อโอ้บูบาบูบาทุกคน ตอนนี้เป็นเทอร์โบแล้วนะครับ เป็นเทอร์โบแบบ anti-lag ด้วยนะครับ โอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่ ไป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  เฮ้ยซิ่งอยู่ซิ่งอยู่ทุกคน นี่โดดโดด เอ้ยอ่าประมาณนี้แหละทุกคนนะผมว่าวิ่งกำลังดีครับ เออกำลังดีกำลังดีเดี๋ยวเราจะไปสนามแบบว่าออฟโรดออฟโรดหน่อยละกันเนี่ยครับผมมาครับเจอกับรถอะไรไม่รู้นะรถปีเก่าๆปีลึกๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไหนดู start grid ดิ โอ้เจอ Ford Transit Mark One นะทุกคน มี Ford ยู ที อี สองพันสิบสี่ด้วยอ่ามี Holden Sandman นะครับผม เฟียวฟ้าวดีว่ะอ่ะไปพร้อมลุยครับผม เรามากับความแรงสี่ร้อยแรงม้านะบอกเลยว่า สู้เขาไหวแน่นอน ไปครับ อ่ายิงยาวไปโอ้โห Ford Transit ก็ไม่ใช่ธรรมดานะบอกเลย ตัวแรงเลยนะครับผม ไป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  เราวิ่งแบบออฟโรดนะฮะ แต่งมาแบบออฟโรดนะโอเคโอเคไปฮะ โอ้โหโอ้โหเหมือนมันไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่ว่ะทุกคน ไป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 ตามเขาไม่ทันว่ะตอนเนี้ย รู้สึกว่า เอ ไอ จะแรงกันทุกคันเลยนะครับผมมาแล้ว ลงทางออฟโรดแล้วตอนนี้ ได้เวลา ได้เวลาอันนี้ วางรถลาย โชว์ทักษะ ไปครับผม โอ้โหแล้วทำไมมันดูแบบ มันดูแบบวิ่งไม่ค่อยออกเลยวะ <laughs> มันดูตามใครไม่ค่อยทันเลยวะ เออสงสัยมันต้องแต่งเครื่องให้แรงกว่านี้วะทุกคน รู้สึกว่าสี่ร้อยม้าไม่พอทุกคนนะ สี่ร้อยม้าตามเขาไม่ทันนะผม อ่าไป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  โอเคโอเค โอเคไปฮะ ไปเว้ยไปเว้ย ตอนนี้อยู่อันดับหกแล้วเนี่ยครับผม พอพอใช้ได้อยู่พอใช้ได้อยู่ ยังพอตามชาวบ้านเขาทันอยู่ ไป โอ้โห ผมว่ามันอืดๆยังไงไม่รู้อ่ะมันแปลกๆไงไม่รู้ผมผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเหมือนรถเรามันไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยออกนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้ามันไปไวมากครับผมตามไม่ทันจริงๆนะทุกคนนะ นี่เหยียบแบบเหยียบแบบสุดตีนเลยนะอุ้ยข้างหลังมันตามมาติดๆเลยว่ะ ตามมาติดๆเลยครับผมผมหนีมันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไอ้ข้างหลังมันเร็วมาก มันผมตอนนี้ผมบังมันอยู่อ่ะบังแบบมันมันก็ไม่กล้าแซงเออ ผมบังมันมิดอยู่นะ มันก็ไม่กล้าแซงผมเหมือนกันนะ เอ ไอ อ่ะ เออมันก็กลัวกลัวผมเบียดตกข้างทางไงโคตรมันโคตรมันนี่ผมว่าเอาไปแต่งดิฟถ้าจะมันดีนะเออผมว่ากระบะเล็กๆแบบเนี้ย เอาไปแต่งดิฟถ้าจะมันดีนะครับไปครับผม โค้งสุดท้ายแล้วได้แค่ที่หกนะฮะ ไม่ไหวจริงๆครับตามที่หนึ่งไม่ไหวอะที่หนึ่งถึงที่ห้านี่คือมันไปไวมากครับผม จบอันดับหกนะครับ จูนก็แรงโดนแซงได้ไง เออโดนแซงไปไกลเลยนะไม่ใช่ธรรมดา <laughs> โอ้โหแรงมากนะครับแรงจริงหมายถึงรถคันอื่นนะโอเคครับเอารถกลับบ้านมาก็แน่นอนครับว่าเราต้องเอามาอัปเกรดนะครับผมเราจะแต่งแนวสไตล์อะไรก่อนดีอะผมว่าเอาไป drift ก่อนดีไหม ถ้าเอาไป drift เนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วแหละต้องไป swap เป็น แฟตหกนะครับหรือว่าเป็นหกสูบ แถวนอนนะครับผมเป็นหกสูบนอนนะครับดูซิว่าเป็นอะไรเป็นเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมโอ้โหเกือบ หนึ่งพัน เลยนะทุกคน ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เกือบ หนึ่งพัน เลยนะครับเฟี้ยวฟ้าวจะจัดอะบอกเลยนะฮะ อ่าแต่งเสร็จแล้วก็ไปลุยเลยสิครับผมจะรออะไร คราวนี้เป็นเป็นขับหลังนะครับก็จะแบบ ก็จะแบบอีกอารมณ์หนึ่งอะนะ นี่ อ่าอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับผม อ่า อ่าเฮ้ย drift ดีอยู่ drift ดีอยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นี่ประมาณนี้ครับผมลอง drift ให้ดูเนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวเราไป drift กันนะครับผมมาครับ drift ลงเขากันนะครับผมดึงเบรกมือครับแล้วก็ไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้านะไม่ธรรมดานะครับผม แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ไป drift ยาวเลยนะครับ มีแปดเกียร์นะครับผมเราใส่เกียร์ใหม่มานะ มีแปดเกียร์กันเลยทีเดียวนะครับ เย้บาบามา drift ลงเขาแบบชิวๆวู้ฮู้ ดึงเบรกมือครับไหลครับผมแล้วก็เหยียบ แหมโคตรมันโคตรมัน ไปไป ไปฮะ ยาวไปยาวไปทุกคน อ่า โอ้ย รอบจัดมากเนี่ยครับผม เก้าพันห้าร้อย รอบ สุดยอดเลย เครื่องเทอร์โบนะเนี่ย วิ่งไป เก้าพันห้าร้อย รอบเลยนะครับผม อ่าไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลย ไปยิงยาวกันไป โอเค นี่ ไปส่งเต้าหู้ อ่า นี่เราก็มาเวลาเดียวกับทาคุมิเลยนะ ไปส่งเต้าหู้นะครับ เราใช้กระบะซิ่งนี่แหละส่งเต้าหู้นะครับ น่าจะขนได้เยอะกว่าหน่อยนะ กระบะคันเล็กๆนะครับผม แต่เครื่องไม่เล็กนะ เครื่องใหญ่นะครับ เครื่องสี่ลิตรกันเลยทีเดียว โอเค ไปฮะ ไป ยาวไป วู้ฮู้ เสียงเอาเรื่องมากอะ ไป ยิงยาว ยิงยาว แวบ อ่า สวยงาม สวยงาม อันนี้ผมไม่ได้จูนอะไรมากมายเลยนะ ผมแต่งดิฟแล้วผมก็มาเลยนะครับ แถมยางยังเป็นยางออฟโรดด้วยนะ ไม่ใช่ยางดิฟนะ <laughs> ลืม ลืมเปลี่ยนยางมาเนี่ยครับผม เออ ไปไป วู้ ยอดแห่งความมัน ไปครับ ผมว่าดิฟลงเขามัน มันกว่าขึ้นเขานะ แต่ถ้าถามว่าไหนง่ายกว่ากัน ผมว่าขึ้นเขาง่ายกว่า งงไหม งงไหม แล้วแต่ แล้วแต่คนถนัดนะ ผมว่าเรื่องนี้ แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับ ส่วนตัวนี่ตั้งแต่เล่น Forza มานี่ถ้าดิฟ ตั้งแต่ภาคสี่นี่ ถ้าภาค ถ้าเป็นภาคสี่เนี่ย ดิฟสี่ล้อดีสุดนะครับผม แต่เป็นภาคห้านี่ดิฟสองล้อดีสุดนะฮะ เออ แปลกไหม แปลกอยู่ อ่า ไปไปไป จังหวะนี้ ไปครับ ไปฮะ โอ้โห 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 เลยเลยเลย เหยียบแรงไปหน่อย เหยียบแรงไปหน่อย ยาวไป ยาวไป โอเค โอ้ย <laughs> เหยียบแรงเกิน <laughs> เกือบตกเขาแล้วเมื่อกี้ แรงเกินไป แรงเกินไป หมายถึงว่าเรามาเร็วเกินเนี่ยครับผม นี่ โอเค ตรงนี้ครับ ดึงเบรกมือครับ แล้วก็เหยียบ วู้ฮู้ แม่ชีวิตจริงนี่ถ้าดิฟสวยขนาดนี้นี่ คงจะสนุกดีเนาะ แต่ได้ชีวิตจริงดิฟไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้า drift เป็นขนาดนี้นี่ผมว่าน่าจะไปแข่ง drift ได้เลยนะครับผม โอเค ฟิวฟาวโค้งนี้เป็นไงตรงนี้หักศอกแล้วก็ดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบคันเร่ง โอ้โหมาเร็วเกิน ไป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 อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่าเอามา drift ก็ถือว่าสนุกเลยนะครับผม สำหรับเจ้า Subaru BRAT นะครับ แหมเสียดายไปเป็นตอนกลางคืนเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าไงทานซิสเมื่อกี้แข่งกับทานซิสตัวเก่านี่แบบว่าตามเขาไม่ทันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นระบบขับสี่ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปซิ่งกันละนะครับผมไปครับ let's go let's go พร้อมลุยพร้อมลุย ผมว่าน่าจะเจอรถพวก คล้ายๆแบบ segment เดียวกันอ่ะเป็นพวก light truck นะทุกคน light truck ก็คือเป็นกระบะขนาดเล็กนั่นเองนะครับผมแต่ว่า Ford Transit ก็รวมรวมรวมเป็น light truck อยู่เหมือนกันนะลองไปดูประวัติภาษีไก่นะครับผมเออเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับสำหรับ ช่อง Sandwich Media นะครับผมคลิปภาษีไก่จะได้เข้าใจว่า light truck มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็กำเนิดรถคันนี้มันมาได้ยังไงนะครับแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับภาษีไก่มันเกี่ยวอะไรกับไก่นะครับเออเดี๋ยวก็ ไปดูแล้วกันนะครับผมผมผมอธิบายไม่ค่อยเป็นนะฮะอธิบายไม่ค่อยไม่ค่อยถูกนะครับผม มาพร้อมลุยหุยรถคันนี้แต่งลายสวยว่ะ อ่า มามาเราเจอ light truck ทั้งนั้นเลยนะครับผม มาครับพร้อมลุยพร้อมลุย ไป let's go โอ้โหแต่ละคันนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เอส สอง ทั้งนั้นนะครับผม โอเคโอเคโอเคเข้าในเข้าใน โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์โอ้ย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  ไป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  โอ้โหดับหกเลยครับแต่ยังตามใครไม่ทันนะครับผม มันเร็วกันเหลือเกิน โอ้ยเดี๋ยวรถเราก็เร็วมาก เร็วจนคุมไม่อยู่ โอ้ยไปไปไป ไปไปไปโอ้โห เจอเจอเพื่อนเจอเพื่อน ไปฮะโอ้ยตรงนี้เบรกเบรกเบรก เก๋เก๋ไปไปไป โอ้ยผมไปเล่นในโค้งทำไมวะเนี่ยแหกโค้งเลย ไปครับตอนนี้อันดับสามแล้วทุกคนไอ้สองคันหน้ามันเร็วมากเลยว่ะ มันใช้รถอะไรวะเนี่ยมันทำไมแรงจัง ผมว่าเก้าร้อยห้าสิบมานี่ไม่พอเลยครับ <laughs> ไม่พอแล้วไม่พอแล้วอุ้ยตรงนี้ตรงนี้มาแบบนี้เลยแล้วกัน เออใช้กำแพงให้เป็นประโยชน์เนี่ยครับ โอเคเบรก อ่าเลี้ยว โอเคฮึบ โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวฮึบฮึบฮึบ อ๋อไอ้นั่นมันรถกระเบ่งนี่ว่ะไอ้สองคันหน้าเนี่ย ไอ ผมจำยี่ห้อมันไม่ได้แล้ว อุ้ยมาเร็วเกิน เบรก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  ไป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  โอ้วิ่งมาครึ่งทางแล้วยังแซงมันไม่ได้เลยวะ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะแซงให้ได้นะครับผม โอเค ไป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 ครับไปครับ ไปครับต้องตามไม่ทันครับ ตามไม่ทันตามไม่ทัน ไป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  แวบโอเค โอ้ย ตามมันไม่ทันจริงมาทุกคน ไปฮะจังหวะนี้ เหมือนจะตามทันแล้ว เหมือนจะตามทันแล้วทุกคน จังหวะนี้แซงได้ไหมแซงแล้วแซงแล้ว แล้วก็แซงอีกคันหนึ่ง โอเค ไปฮะ อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ไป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  โอเคโอเคทุกคน อันดับหนึ่งเป็นของเรา ถ้าเราไม่แหกโค้งซะก่อน ไปครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วไปจังหวะนี้ดึงเบรกมือเข้าแบบนี้เลยละกันนี่อย่างเท่ <laughs> แล้วตรงเส้นชัยมันมีน้ำพอดีอีกนะ โอ้โหอย่างลื่นเลยนะทุกคน มาครับอันดับหนึ่งครับผมเย้ เฟี้ยวฟ้าวจัดจัดนึกว่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วนะทุกคนโหเจอแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะแรงจัดนะบอกเลยไม่ใช่แรงธรรมดานะคือแบบโคตรแรงนะ <laughs> หมายถึงรถคันอื่นนะนะ แรงมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งสนามดีไหมทุกคน หรือว่าจะไปลองลองความเร็วดีอ่าไปลองดีว่ามันได้สามร้อยเจ็ดสิบกว่าจริงหรือเปล่านะครับ ผมว่าก็น่าจะได้ประมาณนั้นแหละ นะครับผมไปออกตัว โอเค
You've arrived at your destination.
ไปครับ ไปครับ เกียร์ห้าวิ่งไปสองร้อยแปดสิบแล้ว สามร้อยแล้วทุกคนอุ้ยชนก่อน รถไม่ยอมหลบ <laughs> มาตั้งลำใหม่ สามร้อยยี่สิบครับ สามร้อยสามสิบครับทุกคน สามร้อยสี่สิบ ใส่เกียร์หก สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบอุ้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนไปเรื่อยๆ สามร้อยหกสิบสามครับ ไปต่อไปต่อรถเรานี่โต้ลมอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอลงเนินน่าจะมีสามร้อยเจ็ดสิบน่าจะเห็นอยู่นะ ไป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 จังหวะนี้ สามหกแปดสามหกเก้า สามหกเก้าแล้วสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดสองสามเจ็ดสี่สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ขึ้นเจ็ดได้ไหมขึ้นเจ็ดได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โหขึ้นเนินก่อน <laughs> มันขึ้นเนินก่อนพอดีเนี่ย โอ้โหแรงมากครับทุกคน เนี่ยเห็นกระบะเล็กๆแบบนี้นี่อย่าไปดันนะครับผมเครื่องเขาแรงนะครับ จูนก็แรง โดนแซงได้ไงเออ
Four hundred meters, turn sharp left.
โดนแซงได้ไงแล้ว รถเรามันแรงไงทุกคน โอ้วิ่งสามร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับผม ไม่ธรรมดานะคันนี้ โอ้ยดูนี่ระยะเบรกเป็นไง หนึ่งเสาสองเสาสามเสาสี่เสาห้าเสา เกือบหกเสานะครับผม ระยะเบรกเกือบหกเสานะครับเป็นแบบ เอ บี เอส นะครับผม เฟี้ยวฟ้าวดีว่ะ แรงแรงแรงสะใจดีนะชอบชอบ เอาไปแข่งอีกสักหนึ่งสนามดิโอ้โหแล้วเจอ hypercar ทั้งนั้นเลยครับผมแล้วอย่างนี้ผมจะไปสู้ไหวปะเนี่ย แล้วรถเราเป็นแบบรถกระบะ <laughs> เจอซุปเปอร์คาร์ hypercar ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันคนละ segment กันเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่ อัตราเร่งเราดีอยู่ครับถ้ามีทางตรงนี่บอกเลยว่าผมแดกแน่นอนแต่ทางเลี้ยวนี่ไม่ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยวได้ไหม เพราะว่ารถเราเลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ โอเคไป อ้าวยังไงครับมีรถสวนมีรถสวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไปแล้ว โอเคโอเค อ่าเบรกเบรกเบรกเราดูตูดไปดูตูดไป โอเคตรงนี้ทางตรงทางตรงได้ไหม ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อนนะครับ ตรงนี้เบรก โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่เกาะถนนมันเลยโค้งมันเลยโค้ง โอ้โหโดนแซงไปแล้ว ไม่แซงเว้ย ไม่แซงเว้ยโอ้โหไม่ให้แซงแต่ว่าแหกโค้งไปแล้ว โอ้โหไม่ทันนะทุกคน ไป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  โอกาสยังมีโอกาสยังมี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับผม เราต้องใจเย็นๆครับโอกาสยังมีอยู่นะครับผม โอเคไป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  โอเคตรงนี้อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้โอกาสอยู่ได้โอกาสอยู่ ได้ไหมได้ไหม โอ้แต่ว่าเมื่อกี้ไอ้อันดับหนึ่งมันเลี้ยวชนแล้วเมื่อกี้ ถ้าผมเลี้ยวดีหน่อยนะเมื่อกี้นี่คือแบบ แบบแซงแน่นอนน่ะ แต่ว่าเรามาเร็วเกินไปด้วยเมื่อกี้ โอ้แล้วมาเร็วอีกแล้วแหกโค้งเข้าป่า <laughs> แรงเกิน ไปครับ นี่เบาหน่อยเบาหน่อย โอเค โอเคเบาได้เบาเนี่ยครับ ไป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  แวบอืม อืมรถสวนรถสวนรถสวน แวบโอเค โอ้ยทางตรงทางตรง ได้ไหมได้ไหม ไปฮะตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมโอ้โหรถสวนรถสวน วิ่ ดีนะเบรกทัน ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหเหมือนจะไม่ทันแล้วทุกคนโอ้ยชนตูดรถเต็มเต็มเลย โอ้โหถ้าไม่มีรถสวนหรือว่าไม่มีรถอยู่เมื่อกี้นะ โอกาสแซงมาได้แบบสบายๆเลยนะครับ โอ้โหได้แค่ที่สามนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะเออ โอ้ตามเขาไม่ทันครับคือรถเรามันเลี้ยวไม่ได้นะมัน <laughs> มันเลี้ยวไม่ดีเลยครับผมถ้าเกิดว่าเลี้ยวดีหน่อยนะผมว่าสนุกเลยนะ เออแต่เสียดายผมจูนไม่เป็นนะถ้าจูนเป็นนะบอกเลยมัน <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Subaru BRAT นะครับผมก็ไปหามาขับกันได้นะฮะคันนี้ แรงจัดนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบแรงม้า ถ้าวาง V ได้เนี่ยผมว่ามันกว่าเดิม <laughs> ผมว่าสนุกกว่าเดิมเนี่ย เฟี้ยวฟ้าจัดๆแน่นอนนะ อ่าประมาณนี้ด้วยกันครับวันนี้นะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย